สำนวนสุภาษิต คำพังเพย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1โดยครูสังวาล สวนแก้ว สำนวนคือถ้อยคำหรือข้อความมีความหมายไม่ตรงตามตัวอักษร หรือมีความหมายโดยนัยแฝงอยู่ไม่ตรงตามตัวอักษร ตัวอย่างสำนวนไทยที่ใช้ในชีวิตประจำวัน จับปูใส่กระด้ง ความหมายยากที่จะทำให้นิ่งได้ เข็นครกขึ้นภูเขา ความหมายทำงานที่ยากลำบากเกินกว่าที่ตัวเองจะทำได้ ใจดีสู้เสือ ความหมายทำใจให้กล้าเผชิญหน้าเมื่อพบอันตรายหรือสิ่งน่ากลัว ชี้โพรงให้กระรอก ความหมายแนะนำหรือบอกเป็นนัยให้ผู้อื่นเห็นช่องทางทำผิดหรือเอาประโยชน์ไป คนดีผีคุ้ม ความหมายคนที่ทำความดีเทวดาย่อมคุ้มครอง ขวานผ่าซาก ความหมายพูดจาโผงผาง ตรงเกินไป ไม่เกรงใจใคร ไม่ดูความเหมาะสมว่าสมควรหรือไม่ คลุมถุงชน ความหมายการแต่งงานที่ผู้ใหญ่จัดการให้ โดยที่เจ้าตัวไม่เคยรู้จักหรือรักกันมาก่อน กิ่งทองใบหยก ความหมายคู่บ่าวสาวที่มีความเหมาะสมกันเป็นอย่างมาก ขุดบ่อล่อปลา ความหมายทำอุบายหลอกล่อให้อีกฝ่ายหลงเชื่อ โดยหวังผลประโยชน์จากเขา ข้าวแดงแกงร้อน ความหมาย บุญคุณ ผู้มีบุญคุณที่เคยอุปการะเลี้ยงดูมา เฒ่าหัวงู ความหมาย คนแก่หรือคนที่มีอายุมากที่มีเล่ห์เหลี่ยมหรือกลอุบายหลอกเด็กผู้หญิงในทางกามารมณ์ จับปลาสองมือ ความหมาย หมายจะเอาให้ได้ทั้งสองอย่าง ซึ่งอาจไม่สำเร็จสักอย่าง สุภาษิตคือถ้อยคำหรือข้อความที่ไพเราะให้ข้อคิดให้คติเตือนใจ เป็นสัจธรรม มีจุดมุ่งหมายเพื่อการสั่งสอน เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด ความหมาย ปฏิบัติตามผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีประสบการณ์ย่อมปลอดภัย สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ความหมาย การได้ยินได้ฟังเรื่องราวจากคนอื่น ก็ไม่เท่ากับเห็นด้วยตนเอง รักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสา ความหมาย ใฝ่ดีจะสบาย ใฝ่ชั่วจะลำบาก อย่าหวังน้ำบ่อหน้า ความหมาย อย่าคาดหวังกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ความหมาย ทำอย่างไรได้อย่างนั้น ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ความหมาย พยายามกระทำการใดๆด้วยตนเองอย่างสุดความสามารถ คบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าให้ดูเนื้อ ความหมาย จะคบกับใคร พิจารณาให้ดีเสียก่อน เช่นเดียวกับการเลือกซื้อผ้า คบคนพาล พาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล ความหมาย คบคนชั่วก็ถูกชักนำพาไปทำชั่ว คบคนดีก็จะพากันทำดี ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ความหมาย คนเราจะสวยหรือมีเสน่ห์ได้นั้น ก็ด้วยการแต่งหน้า การแต่งกาย และการดูแลตัวเอง คำพังเพย คือถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวขึ้นลอยๆ เป็นคำกลางเพื่อตีให้เข้ากับเนื้อเรื่อง แต่มีทำนองไปในทางเสียดสี ประชดประชัน แฝงความหมายเชิงติชม คางคกขึ้นวอ ความหมาย คนที่มีฐานะต่ำต้อย เมื่อได้ดีมักหลงลืมตัว แสดงกิริยาเย่อหยิ่งจองหอง ไก่ได้พลอย ความหมาย ได้สิ่งที่มีค่า แต่ไม่รู้คุณค่า จึงไม่เกิดประโยชน์แต่อย่างใด หัวล้านได้หวี ความหมาย ผู้ที่ได้ในสิ่งที่ไม่ก่อประโยชน์แก่ตนเอง ขี่ช้างจับตั๊กแตน ความหมาย ลงทุนมาก แต่ได้ผลตอบแทนน้อย รำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง ความหมาย ทำไม่ดี หรือทำผิดแล้วไม่รับผิด กลับโทษผู้อื่น ช้างตายทั้งตัว เอาใบบัวมาปิด ความหมาย ความชั่วหรือความผิดร้ายแรงที่รู้กันไปทั่วแล้ว ถึงจะปิดอย่างไรก็ปิดไม่มิด ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ความหมาย ลงทุนไปโดยได้ผลประโยชน์ไม่คุ้มทุน เสียทรัพย์จำนวนมากโดยไม่ได้ประโยชน์อะไร มือไม่พายอย่าเอาเท้าราน้ำ ความหมาย ไม่ช่วยทำแล้วยังขัดขวางการทำงานของผู้อื่น สีซอให้ควายฟัง ความหมาย แนะนำหรือสั่งสอนคนปัญญาทึบ มักไม่มีประโยชน์ เสียเวลาเปล่า บันทึกช่วยจำ สุภาษิต เอาไว้สอน สำนวน แฝงความหมาย คำพังเพย เอาไว้เปรียบเทียบ ประชดประชัน ประโยชน์ของการใช้สำนวนสุภาษิตคำพังเพยในการสื่อสาร ด้านการใช้ภาษาและประสิทธิภาพการสื่อสาร 1. ภาษาไพเราะสละสลวย ทำให้การพูดหรือการเขียนมีความคมคายน่าสนใจและสละสลวยมากยิ่งขึ้น 2. กระชับและได้ใจความ ช่วยย่อความที่ยืดยาวให้สั้นลง แต่ยังคงสื่อความหมายได้ชัดเจน หรือพูดน้อยแต่กินความหมายมาก 3. สื่อสารอารมณ์ความรู้สึก ใช้แทนคำพูดตรงๆ หรือแทนคำพูดที่รุนแรง ทำให้การสื่อสารนุ่มนวลขึ้น ด้านการให้ข้อคิดและอบรมสั่งสอน 1. เป็นถ้อยคำที่ใช้ในการอบรมสั่งสอน เพราะแฝงไปด้วยข้อคิด คติสอนใจ สัจธรรม และหลักความประพฤติที่ดีงาม สามารถนำมาใช้ชี้แนะ ตักเตือน อบรมผู้อื่นได้ 2. สะท้อนภูมิปัญญา ถ่ายทอดประสบการณ์ ความรู้ ความคิด และภูมิปัญญาของบรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่น ด้านวัฒนธรรมและสังคม 1. สืบสานวัฒนธรรม เป็นการสืบสานและธำรงรักษาเอกลักษณ์ทางภาษา และวัฒนธรรมของชาติไม่ให้สูญหาย 2. สะท้อนภาพสังคม เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิต ความคิด ความเชื่อ ค่านิยม สภาพความเป็นอยู่ในอดีตและปัจจุบัน กล่าวโดยสรุป การใช้สำนวน สุภาษิต คำพังเพย อย่างเหมาะสม จะช่วยให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งในแง่ของความงามทางภาษา ความกระชับ และการถ่ายทอดคุณค่าทางจริยธรรมและวัฒนธรรม สวัสดีค่ะ